พากย์กวนๆตอน การล้างแค้นที่น่าเศร้า การล้างแค้นเพื่อเมียอันเป็นที่รักได้เกิดขึ้น เมื่ออาฟงได้เจอกับอวินคนที่ฆ่าเมียของอาฟง
เอาวินถึงเวลาตายของแกแล้วข้าจะฆ่าเจ้าเพื่อล้างแค้นในเมียของข้า อาฟงเจ้าประเมินข้าต่ำไปแล้วข้ามีอะไรมากกว่าที่เจ้าคิด ถึงเจ้าจะฆ่าข้าได้ข้าก็ยังจะมีชีวิตหลังความตายอีก <laughs> ต้องพูดมากแกตายซะได้เข้ามาเลยยะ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 โอ้ยยะ ยะแกเสียท่าข้าแล้วตายซะ เออข้าตายแล้วหรือเนี่ยอ้าว <laughs> ทำไม ข้าล้างแค้นให้เจ้าแล้ว เจ้าจงมีความสุขในสวรรค์เถิด ไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้ว
ค่ะอาฟงข้าไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้ว
ว่าไงจ๊ะอเหมยข้ามาแล้วรอข้านานไหมจ๊ะ ฮะไอ้เหี้ยมันพูดจริงหรือวะเนี่ยกูไม่น่าฆ่ามันเลยอเหมย
ช่วยด้วย
แล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ยใครก็ได้ฆ่ากูทีกูจะไปช่วยอเหมย <laughs> ถ้าชอบการ์ตูนฮาๆกันกวนอย่างนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับอเหมยอเหมย